อันนี้ข้าวก้อย ข้าวสวย
เอ้ย
อันนี้ ผ้าปลาลอมอนปลาแซลมอน
เอ้ย เซด้วยไอ้สัตว์
อันนี้เป็ดเดินเป็ดย่าง
เอ้ย อันนี้
พี่ไม่ชอบขาหมูแต่พี่อยากจับขาหนู
นี่
นั่นกาแฟหรือแกฟ้า
เอ้ย
เตะเสยคานเตะช้อนคาน
นี่
น้ำจิ้มน้ำ
<laughs> พี่ป๋องโทรมาพี่ป๋องโทรมา
พอ
พี่ป๋อง
พอเลย
โทรมา